อุปแทนเพื่อนเอาเจ้าประกาศที่ถูกเนาะปีใจสามสิบเสือเลยค่ะ อ๋อปีใจสามสิบเสือเลยค่ะนะขอเรียนเชิญ
วันนี้มาส่งศพนะคะอุกทะใจสามนะคะ
อุปแทนเพื่อนเอาอุปชาปีใจสีเขียวเนาะ
เป็นประวัติการนะคะมีพระภิกษุ สงฆ์สามเณรค่ะ
อุปชาผู้ชายสายสีเล็กเนาะขอเรียนเชิญค่ะ
ตั้งร้อยกว่ารูปนะคะ ร้อยกว่ารูปนะคะ
อุปแทนเพื่อนเอา อุปแทนเพื่อนเอาอุปชาวันแต่เมื่อค่ะเนาะใจสองสิบค่ะ
กระทะจ่ายแสงทิพย์
อ๋อสุปแทนเพื่อนเอาอุปชาวันในขาวค่ะเนาะมีใจอุ่นค่ะ
อุกทะนะคะ หรือท่านกำนันบ้านกองนะคะ
อ๋อสุปแทนเพื่อนเอาเต็กมองเลยค่ะเนาะเต็กมองค่ะ เอาสู่ตั้งเง่ค่ะเนาะ
เป็นประวัติการนะคะ พระภิกษุ
อ๋อสู่ตั้งเง่นะคะที่ทางไหนค่ะเนาะขอเรียนเชิญมาบอกมามาดูบุญกันค่ะ สุปแทนเพื่อนเอาวันแต่เมื่อค่ะ สุปแทนเพื่อนเอาอุนมาค่ะเนาะอุนมา อุปกาอุนมาค่ะเนาะ